สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะช่องสาวอีสานพารวยค่ะ วันนี้แอดได้อยู่ที่ต้นค้อล้มลุกเนาะค่ะหรือว่าต้นค้อมหัศจรรย์ มาติดตามเอาตัวเลข ไปฝากพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมเนาะค่ะ ตัวเลขต้นค้อล้มลุกนี่กับเขาติดต่อกันมาแล้วหลายงวดเนาะค่ะ ทราบข่าวว่าพอพามเพิ่นใดมาทำพิธีบวงสรวงอยู่ที่ต้นค้อก็เลยมาติดตามเนาะค่ะ ก่อนสิเขาไปรับชมกะแอดกะขอฝาก กดไลค์กดติดตาม ให้ช่องสาวอีสานพารวยนี่เด้อค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆเนาะค่ะ แอดจะนำเอามาลงให้พ่อแม่พี่น้อง ได้ชมเนาะค่ะ นี่ค่ะนี่คือต้นค้อล้มลุกค่ะ ตอนนี้เพิ่นกับว่ามีหลังคาเนาะค่ะแต่ก่อนกับมีหลังคามุง มาถูกลมพายุพัดตอนนี้กับว่ามีหลังคาแล้วค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พ่อแม่พี่น้องที่มีโชคมีลาภ ถูกหวยอยู่ที่ต้นค้อล้มกะอย่าลืมมารวมทำบุญ
ธัมมังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ
มุงหลังคาซอยเพิ่นเด้อค่ะ เพื่อสิได้มีโชคมีลาภในงวดต่อๆไปเนาะค่ะ
สรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปริตวานะเมตังนะเมตาวิจิตจิตังปริตังพนันตุ
หลังคา
กาเมรุ
หลังคากับกองอยู่กับพื้นเนาะค่ะหลังจากที่ถูกพายุพัด
เวรเสยถาเมตโรวหา
กองอยู่กับ พื้นเลยค่ะตอนนี้ก็
มัต เตสัมมายัน
ใส่ผ้าเต็นมุ้งอยู่เนาะค่ะ
เทวาตราคาวิสเนยขะกันทัปนาคาติมันตาสันติเกยังมณีวราจนังคาทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนกโรยัมมทันตาธัมมสวนกโรยัมมทันตาธัมมสวนกโรยัมมทันตา พุทธังชีวิตังยาวันปานังสรณังกัจฉามิธัมมังชีวิตังยาวันปานังสรณังกัจฉามิสังฆังชีวิตังยาวันปานังสรณังกัจฉามิ สาธุพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดสาธุเปิดดินเปิดฟ้า เปิดน้ำเปิดลมเปิดดินเปิดขึ้นนมนักปักษาคุณท่านเปิดทั้งคนเปิดชีวิตเปิดตัวสมุนทวีเปิดสมุนคุณลึงเปิดให้เปิดหน้าเปิดปีเปิดทางเปิดเบือนไม่เปิดทายากยากท่าสมนะ เตสเรียงบอง นานองเตสเรียงโอมครมุนเกียเตนะมามหังพุทธังนาครายังตังทัสสะนะมามหังพุทธังนะยุติ
ส
มาคือมาดี นี้
พอพามก็ได้ทำพิธีบวงสรวงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ตัวเลขจากขันน้ำมนต์ต้นคอลมนี่ก็จะมีอยู่สองขันน้ำกันเด้อค่ะ อันนี้คือขันแรกขันแรกก็จะเห็นเป็น เลขหนึ่ง เลขสี่แล้วก็เลขห้า หนึ่งสี่ห้าค่ะ ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวเลขตัวเดียวกันบ่ค่ะ หนึ่งสี่ห้า นี่คือขันแรกเนาะค่ะ ขันที่สองก็เห็นเป็นเลขเจ็ด เลขหก หรือว่าเบิ้งอีกแบบหนึ่งก็เลขเจ็ดเลขเก้าเนาะค่ะ เจ็ดเก้า เจ็ดหก แล้วแต่จะมองเห็นเป็นเป็นตัวเลขเนาะค่ะ อาจจะเห็นเป็นบ่คือกันก็แล้วแต่โชค บุญวาสนาแต่ละคนเนาะค่ะท่านผู้ชม นี่ก็คือตัวเลขขันน้ำมนต์อยู่ที่ต้นคอลมลุก ทั้งสองขันเนาะค่ะ ให้ท่านผู้ชมแคปไว้เด้อค่ะ แคปไว้เบิ้งแคปไว้เบิ้งเนาะค่ะว่าเห็นเป็นตัวเลขตัวใดเนาะค่ะ มักก็เอาไว้เป็นแนวทางบ่มักก็ผ่านเนาะค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมจงมีโชคมีลาภสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆปราศจากโรคภัยไข้เจ็บถูกหวยลอตเตอรี่ รางวัลที่หนึ่งเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ